สวัสดีครับ อันนี้เป็น คลิปที่2นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวก่อนจะส่งมอบก็เลย อยากมาทำคลิป นะครับ เก็บไว้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้เขาเรียกเหรียญหลวงพ่อทองวัดบางเหี้ยนะครับ หรือวัดมงคล โคทาวาสนะครับ ปี 2464 นะครับ อย่างหลวงปู่ทองนี่ว่ากันว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเหี้ยนะครับ เป็นเหรียญโบราณนะครับ รุ่นนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยจะมี2หน้า นะครับ มีหน้ากลมๆกับหน้ายาวนะครับ เท่าที่ ได้ข้อมูลจากเซียนท้องที่มานะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่า เป็นเหรียญหายากนะครับ ไอของเก๊แทบจะไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าของแท้แทบจะยังไม่มีให้เห็นเลย นะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญแรกในชีวิตที่ผมได้ นะครับ เป็นเนื้อเงิน นะครับ 2464 ถึงวันนี้ก็ 100 ปีพอดีพอดีเลยนะครับ อย่างนี้ใครมีก็ สวยๆเขาว่ากันว่าตีกันเป็นแสน นะครับ นี่ผมก็เช่ามาหลายหมื่นนะครับ นี่ก็เลยมาอัดคลิป เอาไว้ดูก่อน นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเหรียญหายากของจังหวัด สมุทรปราการอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หลวงปู่ทองวัดบางเหี้ยนะครับ หรือวัดมงคลโคทาวาสนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ เหรียญลึกลับกินตับทั่วไทยเลยนะครับ <laughs> เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น นะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ เพื่อประดับความรู้หรือมีโอกาสนะครับ จะไปพบเจอนะครับ ก็จะได้เก็บ เหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีพระเครื่องดีๆอยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะแบ่งให้บูชา นะครับ เบอร์ผม นะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ 065 นะครับ 727 นะครับ 1010 นะครับ ยินดีรับใช้ถึงบ้านเลยนะครับ เก็บไว้กลัวลูกหลานไม่รู้ค่า อยากจะนำเงินมาต่อยอดธุรกิจ หรือว่าอยากจะเอาพระมาให้บูชาเพื่อนำเงินไปทำบุญ หรือเก็บไว้อิ่มตัวอยากจะเอามาแบ่งให้บูชานะครับ ผมเฉินปากน้ำ นะครับ ยินดีนะฮะรับใช้ถึงบ้านเลยนะครับ ซื้อง่าย ไม่งองแง ไม่ลีลานะครับทำงานชัดเจน นะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูอีกนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ